แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบป่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อลินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจนดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
Stop.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
มังกร
จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1
ถึง 31 ธันวาคม
2568 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
มังกร
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีมังกรเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ The Moon 10 ถ้วย 5 ถ้วย 10 ไม้เท้า 7 ดาบ Knight of Pentacles King of Cups 8 ดาบ 9 เหรียญ และ King of Wands ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความกลัว มีภาพลวงตา บางครั้งความกลัวก็คืบคลานเข้ามาแบบไม่รู้ตัว แต่ไพ่ก็อยากบอกว่าให้คุณพิจารณาให้ดีว่าสิ่งนั้นน่ากลัวจริงหรือมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความสุข มีครอบครัวที่มีความสุข มีทุกอย่างพร้อม มีความสุขมากๆค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีภาระหน้าที่หรือการทำงานที่มากเกินไปจนไม่สามารถขยับตัวไปทำสิ่งอื่นๆได้ค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณอาจจะมีงานที่เยอะมากล้นมือทำไม่ทันค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีความละเอียด มีการใส่ใจ รักอิสระ กล้าออกไปหาเส้นทางใหม่ๆค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความฉลาดสุขุมอดทน แม้ว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่มั่นคงใดๆ ก็วางตัวหนักแน่นใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณถูกบีบบังคับจากสถานการณ์ต่างๆรอบตัว จนไม่อาจขยับตัวทำอะไรได้ หรือคุณถูกปิดหูปิดตาค่ะ คุณอยากที่จะมีความมั่นคงมั่งคั่ง มีเงินเก็บมากมาย มีความสบายพร้อมทุกด้านค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่ King of Wands บอกถึงว่าคุณมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ มั่นคง และน่าเชื่อถือค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีมังกรลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประท้วงว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อแม่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรี ยิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย